เขื่อนมูลบนน้ำลดลงกว่า 40% ทำให้หินกำแพงยักษ์กลางน้ำนั้นโผล่ขึ้นมาพร้อมกับมีหาดทรายสวยงาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าถึงแม้ในช่วงนี้จะเริ่มมีฝนตกในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อนกันบ้างแล้วแต่ปริมาณน้ำภายในเขื่อนมูลบน 1 ใน 4 เขื่อนหลักของจังหวัดที่ตั้งอยู่ในตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานั้นก็ยังคงลดระดับลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากทางเขื่อนยังคงต้องส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศในลำน้ำธรรมชาติวันละกว่า 70,000 ลูกบาศก์เมตร โดยล่าสุดปริมาณน้ำภายในเขื่อนอยู่ที่ 52.77 ล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุกักเก็บที่ 141 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 37 ของความจุ ซึ่งปริมาณน้ำได้ลดระดับลงนะครับในตอนนี้ก็ทำให้เริ่มมีหาดทรายแล้วก็หาดหินรอบๆพื้นที่อ่างเก็บน้ำพร้อมกับก้อนหินขนาดใหญ่ที่เคยจมอยู่ใต้น้ำนะครับก็โผล่ขึ้นมามีลักษณะเหมือนกำแพงหินยักษ์ความยาวประมาณ 10 เมตรสูงประมาณ 4 เมตรแต่ว่าหนาเพียงแค่เมตรเศษๆนะครับก็โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำพร้อมกับก้อนหินก้อนอื่นๆจนกลายเป็นเกาะกลางเขื่อน ที่ได้รายล้อมไปด้วยผืนน้ำแล้วก็หาดทรายสวยงามโดยเฉพาะในช่วงยามเย็นที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน บริเวณนี้นะครับก็จะยิ่งสวยงามเพิ่มมากขึ้นพร้อมกับมีสายลมเย็นๆพัดโชยอยู่ตลอดเวลานะครับก็ให้ความรู้สึกแล้วก็บรรยากาศคล้ายกับว่าได้ไปอยู่ริมทะเลเลยทีเดียวเหมาะแก่การเดินทางไปเล่นน้ำแล้วก็เก็บภาพเป็นที่ระลึกอย่างมากครับ